คุณทนายโอคะ แม่หนูเสียชีวิต หนูมีพี่น้องสามคน หนูเป็นคนโต พ่อเสียนานแล้วค่ะ บ้านและที่ดินที่พวกเราอยู่เป็นชื่อของแม่ หนูไปที่กรมที่ดินเพื่อโอนเป็นชื่อหนู แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถโอนให้ได้ เขาบอกต้องตั้งผู้จัดการมรดกก่อนคืออะไร แนะนำหนูด้วยค่ะ
เหตุผลที่ต้องตั้งผู้จัดการมรดก คือเพื่อจัดการทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตให้ถูกต้องตามกฎหมาย ช่วยลดความขัดแย้งระหว่างทายาทและทำให้การจัดการมรดกเป็นไปอย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ วิธีการตั้งผู้จัดการมรดกมี สอง กรณี คือ ผู้เสียชีวิตได้ระบุผู้จัดการมรดกไว้ในพินัยกรรม หรือทายาทต้องยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้ศาลตั้งผู้จัดการมรดก
วิธีการตั้งผู้จัดการมรดก กรณีที่ หนึ่ง มีพินัยกรรมที่ระบุผู้จัดการมรดก ให้ตั้งบุคคลที่ระบุไว้ในพินัยกรรมเป็นผู้จัดการมรดก กรณีที่ สอง ไม่มีพินัยกรรม หรือพินัยกรรมไม่ได้ระบุผู้จัดการมรดก ยื่นคำร้องต่อศาลให้ทายาทโดยธรรม เช่น บุตร บิดามารดา พี่น้อง หรือผู้มีส่วนได้เสีย เช่น เจ้าหนี้ ยื่นคำร้องขอตั้งผู้จัดการมรดกที่ศาล การพิจารณาของผู้พิพากษา ศาลจะพิจารณาความเหมาะสมของโดยดูจากคุณสมบัติทางกฎหมาย เช่น ต้องบรรลุนิติภาวะ ไม่เป็นบุคคลวิกลจริตหรือล้มละลาย และพิจารณาถึงความเหมาะสมในฐานะทายาทเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่กองมรดกและทายาททุกคน การประกาศและไต่สวน ศาลจะประกาศให้ผู้มีส่วนได้เสียคัดค้าน จากนั้นจึงทำการไต่สวน หากไม่มีการคัดค้าน ศาลจะมีคำสั่งแต่งตั้งผู้จัดการมรดก การดำเนินการ เมื่อได้รับคำสั่งศาลแล้ว ผู้จัดการมรดกจะต้องดำเนินการตามหน้าที่ เช่น จัดทำบัญชีทรัพย์สิน และดำเนินการแบ่งปันทรัพย์มรดกให้แก่ทายาท
มีปัญหาปรึกษาทนายโอได้ครับ ศูนย์ เก้า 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 หนึ่ง หก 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 ห้า เจ็ด หรือช่องทางติดต่อใต้โปรไฟล์ครับ